สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิโชค channel นะครับ วันนี้พามาชมนะครับ เกษตรผสมผสานอีกหนึ่งแปลงนะครับตอนนี้ก็ เขากำลังเริ่มทำนะครับ เป็น เลี้ยงวัวพื้นบ้านนะครับช่วงนี้นะครับ มาดูบรรยากาศก่อนเด้อ พี่น้อง โอ้โหดูครับดู ครับ โอ้มีประตูด้วยนะครับเนี่ยดู เดี๋ยวพาไปชมทุ่งนาก่อนครับ ประตูคลาสสิกมากเลยครับ โอ้โหดูครับมีร่มนะครับพี่น้อง <laughs> มีร่มนั่ง นะครับชิวๆเลยครับ ดูนะครับโอ้โหสวยมากเลยดูครับพี่น้อง โอ้โหบรรยากาศ ทุ่งนานะครับ นั่งโอ้ถ้ามีเบียร์มาเนี่ย นะครับ แจ่มเลยนะครับ เย็นๆนะครับ มีเบียร์สักขวดสองขวด <laughs> ได้เรื่องแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับ เนี่ย ในนี้ก็มีปลานะครับ เลี้ยงปล่อยปลาไปแล้วนะครับ อันนี้ก็หนึ่งปลูกผักนะครับ ตามคะนาเนี่ยครับ ตามคะนานะครับมาดูนะครับ ดูพี่น้องอันนี้ก็ปลูก เจ้าของอยู่นู่นนะครับ ผมมาลักถ่าย <laughs> นี่ครับดูครับนี่ครับปลูกไว้เนี่ย ตาม ข้างบนนี้ก็จะเป็น ต้นหอมนะครับ เนี่ยดู นะครับไปดูครับเนี่ยขอบสระก็ จะมี ข่าตะไคร้นะครับ เนี่ย อันนี้เขา เรียกอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ดูพี่น้อง นะครับ ดูมีข้าวโพดนะครับ นี่ โอ้แต่บรรยากาศสุดยอดเลยครับดู บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้อง นู่นนะครับบรรยากาศนะครับโอ้โห นู่นวัวอยู่นู่นครับนู่นครับนู่น ตรงนี้เป็นพื้นที่แต่ก่อนจะเป็นทุ่งนาเฉยๆนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็ได้ปรับเปลี่ยนนะครับ มาเป็น นะครับทุ่งนานะครับเลี้ยง วัวด้วยนะครับทำการเกษตรนะครับปลูกข้าวดูครับดูสวยงามนะครับ พี่น้อง นะครับทุ่งนาบ้านเรานะครับเกษตรในชุมชนนะครับในหมู่สองของเรานะครับมีหลายอย่างนะครับ บางครั้งผมก็พาพี่น้องไปรับชม หลากหลายนะครับไม่บางที ไม่จำเป็นต้องพาไปชมอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมจะพาไป ชมหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าถ้าพาพี่น้องไปชมแบบ เดิมๆมันก็จำเจนะบางทีผมก็ถ้ามีงานวัดหรือมี งานพระป่าอะไรเนี่ยในชุมชนเนี่ยผมก็จะพาพี่น้องไปรับชม นะครับจากเกษตรกรที่ ทำ สวนทำนาทำไร่นี่แหละถึงเวลาในชุมชนเขาก็จะไปร่วมกันนะครับไปพัฒนา วัดวาอารามนะบางทีผมก็จะพาไปพี่น้องไปรับชมดูพี่น้องเอ้ย โอ้ยทุ่งนานี่ มันน่าแบบ เย็นๆมาเนี่ยโหบรรยากาศ บอกไม่ถูกเลยครับ นี่ครับ แต่ผมชอบตรงนี้มากเลยนะครับโอ้ได้เบียร์มาสัก2 ขวดตั้ง โอ้โหสบายเลยครับดูบรรยากาศ พี่น้องเอ้ย นะครับนี่ความสุข นะครับนี่ เดี๋ยวพาไปดูวัวนะครับวัวพื้นบ้านนะครับ ปิดประตูกันปิดประตูกัน ครับนี่ครับ นี่ก็ข้างในนี่ก็จะ ตรงนี้ก็จะเลี้ยงปลานะครับเนี่ย ข้างๆคูคลองนะครับจะเลี้ยงปลา ข้างนู้นก็จะมีต้นไม้นะครับ สวนนี้ก็เพิ่งเริ่มทำได้ประมาณ1 ปีนะครับ เนี่ยอย่างนี้ก็เป็นปลูก ของกินทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย เนี่ยครับ เริ่มปลูกนะครับนี่ก็เป็นปลูกหญ้านะครับให้วัวนะครับเนี่ย ข้างบนเนี่ย ตรงนั้นก็เป็นเล้าไก่นะครับเนี่ยนะเล้าไก่กับเล้าเป็ดนะครับเดี๋ยว เนี่ยครับ วันนี้ยังไม่ สัมภาษณ์ นะครับเจ้าของที่ผมมาถ่ายรีวิวให้พี่น้องได้รับชมกันว่าบรรยากาศมันโอ้มันน่าอยู่นะ ดูหมามัน นะครับดูบวบ โอ้เก็บบวบไปกินกัน นะครับนี่ เก็บเลยครับนี่มาแล้วอย่างนี้ก็เก็บเลยครับ อันนี้มันกินสดได้ไหมป้า กินสดได้ไหมนี่ นี่ครับ มาเก็บบวบไปด้วย <laughs> บอกว่ามันจะแก่หมดแล้วมันมีคนกิน นะครับนี่มาดูนะพี่น้อง เดี๋ยวเป็นคอกนะครับ วัวพื้นบ้านนะครับที่ เขาเลี้ยงนะครับ ดูครับสวยนะครับ นี่ครับ ท่านใดที่เลี้ยงวัวพื้นบ้านนะครับดู นะครับนี่ แจ่มๆเลยนะครับดู ครับเนี่ย เขาสวยนะครับถือว่าเขาทำ คอกทำอะไรได้โอเคนะครับ ก็จะปล่อยให้กินนะครับเนี่ยอย่างตรงเนี้ย หญ้าปลูกข้างๆเนี่ยครับ คูคลองตรงนี้นะครับเนี่ย วันนี้พามารีวิวให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยววันไหน เจ้าของว่างนะครับเดี๋ยวก็ จะพาสัมภาษณ์ให้พี่น้องได้รับชมนะครับท่านใดที่เลี้ยง นะครับวัวพื้นเมืองนะครับวัวบ้านนะครับ เนี่ย ครับ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยดูครับ นะครับแปลงตรงนี้เป็นแปลงของคุณ เสงี่ยมซื่อพรหมนะครับนี่ คุณลุงเสงี่ยมซื่อพรหมนะครับนี่ดู สวยบรรยากาศนะครับโอ้โหนี่ถ่ายบรรยากาศรวมๆให้ พี่น้องได้รับชมเด้อ มีปลาไหมบ่อนี่ นะในบ่อนี่ก็มีปลานะพี่น้อง เนี่ยนะปล่อยได้ปล่อยไหม นี่ครับเนี่ยขอบบ่อก็มีขาตะไคร้นะเป็นปกตินะ อันนี้ก็แบ่งโซนนะครับแบ่งโซนกันไปดูครับดู น้อง ตรงนี้ก็เขาจะปลูกหญ้านะครับ หญ้าอะไรครับนี่ โอ้รูซี่นะครับเป็นหญ้ารูซี่นะครับ เนี่ยก็จะปลูกให้เวลานั้นก็จะปล่อยลงมานะครับเนี่ย โอ้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเย็นๆเนี่ยมันสุดยอดจริง นะครับนี่เป็นยาลูซี่นะครับเนี่ย จะให้มันอยู่แถวๆนี้แล้วก็เขาจะปล่อยแล้วก็จะเอาเข้าแล้วก็จะเลี้ยงหญ้าไอ้ฟางไปด้วยนะครับ ดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเลี้ยงปลาไปแล้วครับปล่อยปลาไปแล้วนะ เนี่ยครับก็จะกลางวันก็จะปล่อยให้มันกินเล็มหญ้าอยู่ในนี้นะครับ ในสวนเนี่ย ลูซี่นะพี่น้อง ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละยาชื่อยาเลย ยาลูซี่ <laughs> บ่อนี่ก็มีปลานะพี่น้องมีปลานะเนี่ย ฝั่งนี้เป็นหญ้าเนเปียนะพี่น้อง เนี่ยครับเขาจะปลูกหญ้าเนเปียไว้ นะ คอกวัวอยู่นี่เลยนะครับโอ้บรรยากาศดูพี่น้องเอ้ย นะครับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับเด้อ อันนี้เป็นฝั่งนี้เป็นหญ้าเนเปียนะครับ อยู่ในนี้ก็มีไก่มีเป็ดนะครับที่เลี้ยงไว้ครับดู ก็จะปล่อยไปอย่างนี้เลยนะครับในสวน เป็นผสมผสมกันไปนะเป็นผสมผสานอีกหนึ่งแปลงนะครับของ คุณเสงี่ยมซื่อพรหมนะครับเดี๋ยวพาไปดูเล้าไก่กันแป๊บหนึ่ง ตัดหญ้า นี่ข้างในนี่ก็มีเป็ดเทศเหมือนกันนะ ครับข้างในนี่ก็มีเป็ดเทศเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็ดไข่ยัง ป้า เป็ดไข่ยัง
ไข่แล้ววันนั้นหมามันไล่แล้วสงสัยไข่มันถูก เห็นไข่อยู่
นะครับดูนะครับในป่านี่ก็มีมะละกอมีอะไรนะครับผสมกันไปนะครับ ตรงนี้ก็จะปล่อยตัวนี้เป็นยาไอ้หญ้าไอ้ แพงโกล่านะครับแต่ตรงนี้ที่ปล่อยให้วัวกินนะครับ ช่วงนี้ตรงนั้นเป็นเนเปียนะครับ จะแบ่งเป็นเนเปีย อันนี้เป็นแพงโกล่านะครับก็กลางวันก็จะปล่อย ให้วัวกินนะ ก็เย็นๆก็จะเสริมด้วยนะครับฟางนะครับ แต่ชอบบรรยากาศช่วงเย็นๆเด้อพี่น้อง สุดยอดเลย บรรยากาศทุ่งๆเลยนะพี่น้อง <laughs> ทุ่งนาเลยครับดี นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาชมทุ่งนานะครับใน ชุมชนของเราแล้วก็เป็น เกษตรผสมผสานนะครับ เลี้ยงวัวนะครับของเป็นวัวพื้นบ้านของ คุณเสงี่ยมซื่อพรหมนะครับ วันนี้พาพี่น้องมารับชมนะครับ ดูบรรยากาศเด้อนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับติดตามกดติดตามกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจ ให้การถ่ายคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้พี่น้องโชคดีนะครับ มีเงินใช้ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ